องค์ประกอบที่เป็นบุพภาคของการดับแห่งปฏิจจสมุปบาท มาคันธิยปริพาชกได้กราบทูลว่า ข้าพเจ้าเลื่อมใสต่อท่านพระโคดมอย่างนี้แล้ว ท่านพระโคดมจะสามารถเพื่อแสดงธรรมแก่ข้าพเจ้าโดยประการที่ข้าพเจ้าจะลุกขึ้นจากอาสนะนี้ในลักษณะแห่งผู้หายตาบอดได้ไหมพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ตรัสว่า ดูก่อนมาคันธิยะถ้าอย่างนั้นท่านควรคบสัตบุรุษ ดูก่อนมาคันธิยะเมื่อใดท่านคบสัตบุรุษ เมื่อนั้นท่านจักได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อใดท่านได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ เมื่อนั้นท่านจักปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ดูก่อนมาคันธิยะ เมื่อใดท่านปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้ว เมื่อนั้นท่านจักรู้เองเห็นเองโดยแท้ว่านี้คือโรคนี้คือหัวฝีนี้คือลูกศร โรคหัวฝีลูกศรทั้งหลายในกรณีนี้ย่อมดับไปโดยไม่มีส่วนเหลือในลักษณะเดียวกันกับข้อที่ว่า เพราะความดับแห่งอุปาทานของเรานั้นจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติเพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแลชรามรณะโสกะปริเทวะทุกขะโทมนัสทั้งหลายจึงดับสิ้น ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ หมายเหตุผู้รวบรวม การศึกษาพึงทราบว่าโรคหัวฝีลูกศรในที่นี้คือทุกข์อันเกิดจากตัณหา ตัณหาใดๆล้วนแต่ต้องมาจากเวทนาซึ่งออกมาจากการสัมผัสอารมณ์ด้วยอวิชชาด้วยกันทั้งนั้น และตัณหานั้นย่อมส่งต่อไปให้เกิดอุปาทานภพชาติชรามรณะอันเป็นที่ตั้งแห่งทุกข์ การที่จะรู้จักหัวฝีลูกศรเป็นต้นแล้วกำจัดเสียให้ได้นั้นต้องอาศัยการปฏิบัติธรรมโดยสมควรแก่ธรรมของสัตบุรุษ ดังนั้นการที่ทุกคนคบสัตบุรุษฟังธรรมเข้าใจแล้วปฏิบัติอยู่อย่างถูกต้องไม่ว่าในรูปลักษณะใดย่อมเป็นการกระทำชนิดที่เป็นบุพภาคแห่งการทำลายกระแสแห่งปฏิจจสมุปบาทเพื่อการดับทุกข์ด้วยกันทั้งนั้น ถ้าผิดไปจากนี้ย่อมไม่มีความหมายอะไรและไม่ใช่การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา